สวัสดีคุณผู้ชมทาง PPTV Online ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพิเศษมากๆนะครับ ที่ได้อยู่กับเจ้ารถต้นแบบของ Toyota นะครับ นั่นก็คือเจ้า Toyota IMV 0 นะครับ รถกระบะอเนกประสงค์ที่ประธานอากิโอะโตโยดะนะครับ ประธาน Toyota Motor Corporation นะครับ ได้มีการเซอร์ไพรส์ในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยนะครับ ในงานฉลองครบรอบ 60 ปีนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เจ้า Toyota IMV 0 นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับเทียบเท่าไซส์ประมาณเจ้า Suzuki ที่เป็น Suzuki Carry นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นคันที่ออกมาเป็น production car จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูที่ด้านหน้าคุณผู้ชม คันนี้เนี่ย มีความดุดันอลังการนะครับ ดุมากๆ กระจังหน้านะครับ ดูเนี่ยครับมีความแบบเหลี่ยมคมนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าที่เรายังไม่รู้นะครับว่าถ้าสรุปแล้วออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ แต่ดูว่าในรูปแบบของการดีไซน์นะครับ ซึ่งคันนี้นะครับนำเอามาใช้เป็นรถ test car นะครับ รถนำขบวนนะครับในการแข่งขัน Idemitsu นะครับ Endurance 25 ชั่วโมงนะครับ ในสนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดูไวๆต่อนะครับ ในบริเวณรอบคันคันนี้นะครับ ในกระจังหน้าต่างๆนะครับ ดูแล้วเนี่ยโอ้โห ดุดันมากๆนะ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพวกเหมือนเลโก้ครับคุณผู้ชม สามารถถอดยึดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ตามไอเดียที่คุณอากิโอะโตโยดะบอกว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยจะเป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามความต้องการ ได้ตามจินตนาการที่คุณนึกฝันเลยทีเดียวนะครับ ลงมาทางด้านล่างนะครับคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเป็นล้อโอ้โหล้อสวยทีเดียวนะครับ คันนี้แต่ว่าต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งไว้สำหรับเป็นรถ test car นั่นแหละครับ ฉะนั้นความดุดันความออกแบบเนี่ยมันเลยเป็นดูเป็นรถที่แบบเป็นเหมือนรถ safety car นำขบวนแล้วแบบมีเรื่องของไฟต่างๆนะครับ ล้อด้านล่างนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะ ขนาดนะครับ 17 นิ้วนะครับ แล้วก็มีแม็กเลนโซ่นะ ดูลายเนี่ยมีความสวยงามนะครับ ทางด้านข้างครับผู้ชม คันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่า กระจกมองข้างนะครับ Kevlar เนี่ยอันนี้ไล่เบาน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารครับผู้ชม เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสาร โอ้ใช้ได้นะ วัสดุของประตูนะครับ คันนี้อย่างที่บอกครับ ยังเป็นรถต้นแบบอยู่ แล้วก็นำเอามาเป็นรถ test car นะครับ ฉะนั้นภายในห้องโดยสารเนี่ยมีการติดตั้ง roll bar นะครับ มีการติดตั้งตัว bucket seat พวงมาลัยต่างๆนะครับ ดูแล้วเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบคอนโซลหน้านะครับ เรื่องของตัวที่มีตัวกระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆเนี่ย ถ้าผมว่าออกแบบมาแล้วเป็นรถ production car จริงๆเนี่ย ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ ตอนหลังคันนี้นะครับ อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเจ้ากระบะอเนกประสงค์คันนี้เนี่ยจะถูกให้มีการดีไซน์ออกแบบเพื่อสำหรับการใช้งานแบบอเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งตู้ทึบนะครับ ติดตั้งเป็นรถคอกนะครับ หรือติดตั้งเป็นรถตู้เย็นนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเอาไปทำเป็นรถกระบะแบบนี้นะครับ เพื่อใช้งานแบบ flatbed นะครับ พื้นเรียบแล้วก็ใช้งานได้ในการบรรทุกสัมภาระได้แบบอเนกประสงค์จริงๆนะครับ คุณอากิโอโตโยดะบอกในการประกาศแถลงข่าวในการเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ารถกระบะคันนี้นะครับ จะสามารถมีผู้ใหญ่ 2 คนและติดตั้งอุปกรณ์ได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับในการติดตั้งหรือถอดอุปกรณ์นะ ต้องเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจมากๆนะครับ มาดูตอนท้ายครับคุณผู้ชม ตอนท้ายของกระบะคันนี้นะครับ คันนี้ถูกติดเจ้า ducktail นะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็ดูมีความ racing หน่อยแหละ เร้าใจนะครับ แล้วก็ดูในด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มีไฟ เลี้ยวนะครับ ไฟเบรก ไฟถอยต่างๆนะ แล้วก็เจ้าตัวพื้นกระบะนะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยมันมีความน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอเนกประสงค์ความต้องการในการใช้งานเนี่ยผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะสะดวกสบายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นทั้งหมดของเจ้า IMV 0 นะครับ กระบะอเนกประสงค์ที่มีการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทยนะครับ กับงานฉลอง 60 ปี โตโยต้าในประเทศไทยนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะต้นแบบที่จะมีการเปิดตัวและจำหน่ายอย่างเป็นทางการภายในปี 2566 นะครับ รอกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจข่าวสารทางด้านยานยนต์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง PPTV ในทุกช่องทางนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ